สวัสดีเช้านี้ครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็เป็นงานแต่งอีกเส้นเข้าเส้นเดยครับ อยู่ที่ หน้าอบต อบตนี่สว่าง หน้าอบต ตำบลท่าเมืองครับ นี่ก็อยู่บ้านสว่างตำบลท่าเมือง โอ้ไฟมื้อนี้ก็ สบายครับ ติดหม้อใหญ่เลย ก็หันหน้าเข้าบ้านเจ้าภาพอีกเหมือนเดิม ก็เจอกับสุริยา มิวสิกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
บ่เปลี่ยนผู้ตีใหม่แหม
เปลี่ยนใหม่ไหม บรรยากาศในงานครับก็กำลัง รับประทานอาหาร และข้างในก็กำลัง
ตาย ตายแต่งานหลายบ่รู้
เข้าพระขวัญสู่ขวัญ อยู่นะครับ อยู่ข้างในไปละบ่เข้าไปแล้วครับผมบ่จักเพิ่น มื้อนี้เราสิเปิดม่านทำการแสดงประมาณเที่ยงครับ โอ้ห้าโมงก็พอละมั้ง เฮ้อให้เอิ้นขวัญเอามีขวัญบ่ล่ะ พาแทนได้บ่ ห้าโมงฮอดสี่โมงแลงครับห้าโมงเช้า ถ้าเพิ่นม่วนก็ต่อเวลาไปอีกครับว่ามื้อแลงนี่ตีลังกากลับบ้านก็ได้ครับ บ่มีงานต่อมื้อแลง เอาสิมีมื้ออื่นพุ่นละ มื้ออื่นกลางเว็นหรือกลางคืนว่ามื้ออื่นกลางคืนเออได้ดอก สบาย จันนกครับ เพิ่นก็เอาลัง เซเว่นมานำ <laughs> เพิ่นเฮ็ดขนส่งครับ <laughs> ตะกี้ เพิ่นได้ลังมาผู้ละลังโอ้เขาท่าแฮงแข็งแรงนี่ บ่ให้ลักยืมมาใช้ คันว่าลักมันสิผิดเพิ่น ต้องว่ายืมขอก็ได้ นี่นะครับบรรยากาศ ภายในงานนะครับ บ้านสว่างตำบลท่าเมืองอำเภอดอนมะแดงจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ครับว่าเต้นเพิ่น อ้วน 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 ม่อน ค่าดองจักแสน ค่าดองจักบาท บ่บ่ได้ยินบ่ โอ้ยจนสู้ขวัญแล้วจะ คือเพิ่นบอกบ่เออ ขวัญหูค่าดอง วันนี้เฮากับพ่อกับหมอลำมนุษย์ไส้อีกคือเก่าครับ มาแต่งานแต่งเนี่ย <laughs> เป็นหยังคือได้เป็นแขกรับเชิญคือเป็นพ่อพาม <laughs> แล้วก็สาวหมอลำ หุ่นเซ็กซี่ ชื่อหยังก่อนให้ลืม
มันเสียงนภา
แสงนภา
เสียงสูงเสียงสูง
แสงนภาสาวเบาแก้ว ลืมชื่อเพิ่นไปอยู่ไทยโดนครับโอ้ไทยเกาหลี แล้วก็ น้องนางหางเครื่องจาก โอเคโอเคแดนซ์ อุบลราชธานีนะครับ วันนี้เพิ่นก็ มานั่งแต่งหน้าข้างทางนะครับเนาะ อ่า เพิ่นว่าเอาอยู่ข้างทางนี่แหละ แต่งแล้วจังไปก็ได้มันฮ้อน เออพิธีเพิ่นแล้วดอกนี่มันแล้วอยู่นี่
เขาเขาไม่กิน กินเขา
น่าจะขออีกรอบนึงน่ะ เพราะรอบรอบเมื่อกี้ไปแล้ว
ก็สิว่าจ้างหมอลำได้บริจาคมากินข้าวสิว่าเด้เนาะ
อันเป็นหยัง
ไลฟ์สดบ่
เป็นหยังไอ้มางานแต่งคือได้เป็นแขกรับเชิญ
ก็ได้บ่มี บ่มี ใจเก่า เฮามันเฮามันคนบ่มีความรัก
บ่แม่นครับว่าคันคันคันบ่อยากเป็นแขกรับเชิญก็เป็นแม่เจ้าภาพหรือว่าเป็นพ่อพราหมณ์ก็ได้ครับว่า
เฮาก็ได้เป็นแต่หมอลำอยู่ในงาน
เออเฮาก็มา มามามาให้ความสนุกสนาน บาดมาผู้เดียวคือเอามาหลายลังแท้เนาะ
เขาว่าสิไปขายหยัง บ่ได้ใส่ได้เนี่ยอันอยู่ในลัง
เพิ่นสิบ่กลับบ้านนี่ครับประมาณสิ้นเดือนนี่สิกลับ
เตรียมเตรียมเตรียมนอน
สังเกตจากรถก็ได้ครับ คิดว่าแต่เข้าพรรษานะ
ต่างอยู่ฝนตก
ฝนอยู่ไส มันแล้งมานี่เป็นเดือน
ฝนตก
อ่าฝนตกโอ้เช้าฝนตกเนาะ
เออ ฝนตก
มันมีอันเขาเฮ็ดทางโคตรน้ำ
ไม่ไม่แดนเซอร์ได้นี่แดนเซอร์นี่
เดี๋ยวให้มัน
กำลังยุบ
ให้มันแต่งแล้วก่อน
กำลังยุบหัว
ตอนนี้มันยังเหนืออยู่ <laughs> อ่าเฮากับพ่อเพิ่น เฮากับพ่อเพิ่นเป็นอ่าเทื่อแรกเนาะครับเนาะจาก โอเคแดนนะครับหัวหน้าเพิ่นก็อ่าหมอลำโอเว่นนะครับเนาะ เพิ่นบ่มา ป๊าดไปอยู่เกาหลีโดนคือขาวโถ่ ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ ครีมขาวข้างใด หรืออากาศเขามันดีวะ
อากาศก็มันดี
ไปเฮ็ดหยัง
ฮะ
ไปเฮ็ดหยัง
ไปห้องให้อย่างกินเหล้า
เป็นร้านอาหารบ่
เป็นร้านเป็นร้านเป็นร้านเหล้า
ร้านไทยบ่ แสดงว่าเว้าไทยสบาย
มีแต่คนไทย
หรือเว้าอีสานเลย
มีแต่คนอีสานนี่แหละว่า
บ่ แม่นบ่
ขอหมอลำนี่แหละขอโตนผู้นี่แหละ
ส่วนมากคนไปเฮ็ดงานก็เป็นคนอีสาน
จริง
บ่มีคนไทยดอก
เขาบอกว่าขอ บิวจิตรจริยาวรแฟน
เสร็จละโอป้าบ่นำมาบ่นำมาบ่
บอกคนขับรถจ้างคนขับรถ
ไม่โอป้าอยู่นู่นแหม
อ๋อ บ่ได้จักคน
หรือบ่ถูกตาบ่ สู้หนุ่มไทยบ่ได้เนาะ อ่ะเอาไหม คือฮู้
ไปสนามบินไม่เลย
อ่ะ เอาเฮาสัมภาษณ์เพิ่นมาแต่เกาหลีครับ ผ่านตมมาได้จังไดก็บ่
เขาบอกว่า อันเด็ก อันคือใหญ่แล้วก็เรียกว่า
มัน แต่ตอนนี้มันไปยากเด้
ไปยาก ส่งกลับมา
บ่ว่าจะไปเที่ยวไปหยังเห็นบอกไปเที่ยวข่าวๆไปเที่ยว
ขนาดคนที่ไปเที่ยวยังไปยาก
เอ้าเห็นว่าเขาไอ้ข่าวๆที่ก่อนจับกลุ่มทั่วไป แล้วหายออกไปจากกลุ่มสองคนไปเฮ็ดงาน ซวยเลยไอ้ผู้จัด นี่นะครับบอกใหม่ครับแสงนภาสำเภาแก้วนะครับ Facebook นะครับแสงนภาสำเภาแก้ว ฝากกดติดตามเพิ่นจักสองเทื่อเด้อครับเด้อคนละสองเทื่อ
จะสิแจก
แล้วก็ โอเคนั้นนี่อาจจะเป็นเป็นกลุ่มหรือเป็นเพจครับเพราะว่าผมเห็นอยู่ เป็นเพจใช่ไหมครับอ่าเพจโอเคแดนนะครับ มีตะปู ตะปูติปินะครับ ขึ้นไม่นะครับ สาวซ้ำน้อยครับ เรียนจบแล้วบ่แล้วก็มาครับ <laughs> มาหาเงิน
ลาบอก
นี่ล่าเรียนครับ
บอกบอกสาวนี่ถามก่อน อาบน้ำอยู่
โอ้ยปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต
เบไปขอเขาไม่กินได้ดิ
ไอ้ฝ่ายนั่นไอ้ฝ่ายอยู่ข้างหน้าไอ้ฝ่ายอยู่ข้างหน้านั่น
ไป
ไอ้ฝ่ายนั่งอยู่ข้างหน้า
ไอ้ไฟบอก
เออ ทักเลย นั่นมันนั่งไอ้ข้างนั่งอยู่ นี่ก็สาวนักศึกษาครับ นักศึกษาตั้งแต่สิบปีที่แล้ว นี่เป็นอ่ายังอยู่ระดับ อ่า มัธยมหรือเปล่าอ๋อน่าจะเป็นอุดมเตรียมอุดมนะครับ อุดมศึกษาล่ะเบิ่งจากหน้าตา นะครับ ก็ ตอนนี้เราก็รอพิธีการนะครับเนาะ ถ้าพระพราหมณ์เพิ่นบ่ลงเฮาก็บ่ได้เล่น เพราะว่าถือข่ายหลายเทื่อแล้ว
ผู้ใดหาย
พระพราหมณ์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวห่วยห่วยเลย
ก็จะเปิดเครื่องลองเครื่องก็ได้บ่
ผู้ลางคนนี่แบบ
ตอนนั้นอยู่ศึกษา
ผู้ลางคนนี่ด่าด่าความเด้
เตรียมเตรียมอุปกรณ์ไปเบิ่งที่
ไปอ้วนลักลังลงเอาลังไหนลังเท่า
เอา
โอ้สิไปแบบนี้ได้ป่ะตีมแบบนี้ได้ป่ะ ไปตีมแบบนี้เลยใช่ไหม คุณนะครับป๊าดหันหันหลังมาว่ามันทางไหนครับหันหน้ามาว้ายแสงโสม สาวหมอลำขี้เหล้าครับ สาวหมอลำขี้เหล้า ถ้าบ่เมานี่บ่แม่นแสงนภานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกไอ้ไฟ พันแก้วอยู่
มันเสียงพระเปลี่ยนชื่อ
กินบ่ได้กินบ่ได้
เดี๋ยวจะบอกไอ้ไผ่พันแก้ว
เพราะว่ามื้อแรงมีงานยาวเลยเยี่ยหอยิบจิบ
มันเป็น character ของแสงนภาแล้วไม่เกี่ยว
คนดีแล้วเขาต้องนั่งฟัง
กินเหล้ากินเหล้าเขาก็บ่ได้ว่าคนเลวเดิ
ร่างกายพอดีเลยแดดสิบ่ฮ้อนเฮา
อ่าเฮาก็พ้อกันคลิปต่อไปครับ รอทำการแสดงครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เอาพุท